แม่แพรวแฮปปี้มาจ้า มื้อนี้มาอยู่ในสวนค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาไปเที่ยวจังหวัดปัตตานี และจังหวัดนนทบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร อุ้ย นครปฐม อุ้ย ห้าจังหวัดพุ้นน่ะค่ะพี่น้อง ไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่งค่ะ คิดฮอดสวน คิดฮอดสวนผักว่าซั่น บัดนี้กลับมาก็มาลุย เอาอันนั้นดินเข้าอันกล่องโฟมแล้ว บัดนี้แม่แพรวสิมาชวนพี่น้องปลูกอันบักถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มแม่แพรวซื้อมาอัน 10 บาท นี่ แม่แพรวบ่เคยปลูกก็สิลองปลูกเบิ่งค่ะ บักถั่วพุ่มสีเขียวค่ะ มาเบิ่งว่าอัน 10 บาท ถั่วพุ่มสีเขียวนี่ มันได้จักอันเม็ด อู้ หลายเม็ดอยู่เด้อ หลายอยู่ค่ะ แม่แพรวสิใส่น้ำร้อน เอาแช่น้ำร้อนจักครึ่งชั่วโมง ค่อยสิเอาไปปลูก ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงละ อ่ะ เดี๋ยวไปปลูกไปเดี๋ยว ไป แม่แพรวเตรียมดินไว้แล้วจ้ะ นี่ละ จักกล่องเนาะ ยังบ่ได้นับเทื่อ เดี๋ยวนับมันก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 กล่อง ทั้งหมด 11 กล่อง <coughs> แม่แพรวจะหยอดอัน ไอ้กล่องละสองอันเม็ด สองใน กันไว้เพื่อว่าต้นหนึ่งเกิด ต้นหนึ่งบ่เกิด ถ้ามันเกิดทั้งสองก็โอเค อ่ะ กล่องที่สาม เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว เฮาปลูกแล้ว แล้วเบิ่งนี่ อีกจักมื้อ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ถั่วพุ่ม 10 มื้อ ได้ขนาดนี้ ได้ขนาดนี้แล้วจ้ะ ก็เจริญเติบโตงามดี เมื่อคืนก็ฝนตกค่ะพี่น้องเด้ ออกใบจริง ออกหลายแล้วค่ะ นี่ จ้า ภาษาขึ้นส่ำนี้แม่แพรวก็ดีใจเด้อค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ออกหมากออกผลก็ได้ แม่แพรวก็เอาเปลือกไข่มาใส่มื้อเช้านี่ เอาเปลือกไข่มาใส่เลย เปลือกไข่เฮาบ่จักอึดพี่น้อง เฮาขายกับข้าว มาใส่ บ่ได้ตากแห้งอีหยังยาก โรยใส่เลยจ้ะ ขนาดว่ายังบ่ทันได้ออกหมากออกผลนี่ แม่แพรวก็ดีใจแล้วค่ะ ก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่ง แล้วเฮาค่อยมาติดตามเบิ่งกันว่า มันสิออกหมากออกผลมื้อใดนะคะ ถั่วพุ่มได้ 22 มื้อก็ใหญ่ขนาดนี้แล้วจ้ะ ใหญ่ขนาดนี้แล้ว ถั่วพุ่ม เนี่ย แม่แพรวอยู่ห้าเบิ่ง นี่ ถั่วพุ่ม ได้ 22 มื้อ เดี๋ยวก็ออกหมากออกผล เจริญเติบโตงามๆ เด้อลูกเด้อ นี่ มันก็จะดูแลรักษาง่ายแน่ เพราะว่าเฮาปลูกในกล่องโฟม มันมีหญ้าเฮาก็ถอนได้ ถอนง่าย นี่ บักถั่วพุ่ม บักถั่วพุ่มเดือนครึ่งแล้วค่ะ เดือนครึ่งแล้ว เบิ่งหน่วยเด้อ กำลังออกหน่วยเด้อ นี่ กำลังออกหน่วยจ้า นี่นี่นี่ บักถั่วพุ่ม หรือว่าภาษาลาวเขาก็ว่าบักถั่วนังเนาะ ถั่วนังก็คือบ่ได้เฮ็ดค้างหั้นนะ นี่จ้า นู่นสวยมาก เด้ กำลังออกหน่วย อีกจักหน่อย เดือนครึ่งละค่ะ เดือนครึ่ง อีกจักหน่อยก็สิได้กินหน่วยแล้วเนาะ ปลูกบ่โดนนี่ล่ะ เดือนครึ่งก็ได้หน่วยละ นี่นี่หน่วยมันนะ จ้า แม่แพรวก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ นี่ โอเค บักถั่วพุ่มที่เฮาปลูกไว้วันที่ 27 สิงหา มื้อนี้วันที่ 13 กันยา ตุลา 13 ตุลา ทั้งหมดกะ 1 เดือน 1 เดือน 17 วัน โอ้ ประมาณเดือนครึ่งเนี่ย นี่นี่ อันนี้ยังน้อยอยู่ นี่ยังน้อยอยู่ หน่วยน้อยก็มี หน่วยใหญ่ก็มี อันนี้พอกินแล้วนี่ ส่ำนี่ ส่ำนี่พอกินแล้วนี่ หน่วยน้อยกำลังเกิดก็มี ก็มีหลาย หน่วยน้อย หน่วยใหญ่ หน่วยที่พร้อมกินได้นี่ก็โอเคละ นี่นี่นี่ นี่ก็พร้อมกินได้แล้วจ้า นี่ โอเคค่ะ การปลูกบักถั่วพุ่มของแม่แพรวนะคะ ถั่วพุ่ม บักถั่วชุดแรกออกมาแล้ว บักถั่วชุดแรกคลอดมาแล้ว ปลูกแบบอินทรีย์ ปลูกแบบใส่แต่ขี้งัว ขี้งัวอย่างเดียวค่ะ ขี้งัวล้วนๆ เลย ขี้แกบ ขี้งัว แล้วก็ดิน ผสมกันสามอย่าง นี่ค่ะ พอกินละ นี่ นี่ โอเค พอเก็บพอกินแล้วจ้า นี่ โอ้ย ฮอยงัวมากินของข่อยดินี่ นี่ ฮอยงัวมากิน ยามคนบ่อยู่ มันดึง ตาย เออ มันดึงของข่อย บ่เป็นหยัง อ่ะ โอเค ได้กินแล้วจ้า กะปลูกบักถั่ว ถั่วพุ่ม ถั่วนัง ภาษาอีสานว่าถั่วนัง ประสบความสำเร็จค่ะพี่น้อง ได้กินละ ชุดแรกนี่ได้กินละ หน่วยน้อยก็มี หน่วยใหญ่ก็มี แต่ว่าหน่วยใหญ่นี่ ได้กินละ เต็มละ เต็มที่ละ อ้วนอวบเต็มที่ละ ถั่วปลอดสารพิษนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่แพรวปลูกบักถั่วพุ่มครั้งแรก ประสบความสำเร็จค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ว่าหัดปลูกผักกินใหม่ๆ กะเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ทดลอง บ่มีถูกบ่มีผิดค่ะ เฮาก็คอยทดลองไป คอยปลูกไปนะคะ จ้า สำหรับคลิปนี้แม่แพรวขอไปก่อนเด้อจ้า ขอลาไปก่อน สิไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นต่อ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ